ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็รู้สึกว่าท่านคงจะแปลกใจ ในเรื่องชีวิตของท่านว่าทำไมในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับในช่วงก่อนนั้นรู้สึกว่าในช่วงก่อนนั้น ทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอในเรื่องของการงานการเงินในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าดวงของเรา จะไม่ค่อยดีจะหยิบจับอะไรก็ติดขัดชีวิตเหมือนกับว่าจะตกต่ำ บางครั้งจะกินจะอยู่ก็แทบจะไม่มี รวมถึงคนรักคนใคร่ก็เดินหนีห่างในช่วงนั้นขนาดเป็นเพื่อนฝูงกันก็ยังหลบหน้าหลบตาในช่วงนั้นถือว่าดวงของเรานั้นอยู่ในมุมอับก็ว่าได้ ในช่วงนั้นถือว่าชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินการทองก็แทบจะไม่พอใช้จะเอ่ยปากขอยืมใคร เขาก็ไม่อยากให้เราขอยืมบางครั้งต้องกลืนน้ำลายตัวเอง บางครั้งในเรื่องของเพื่อนฝูงที่ร่วมงานก็ไม่สงสารเราบางทีบางครั้งก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ ในช่วงนั้นถือว่าชาวราศีธนูจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรการงานการเงินก็ติดขัดอยู่เรื่อยๆ ถือว่าชาวราศีธนูนั้นดวงจะไม่ค่อยดีในช่วงของเดือนที่แล้วจะคบใครชอบใครก็ไม่ค่อยได้ดีมีแต่คนคอยเอารัดเอาเปรียบเราอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ในช่วงของเดือน กันยายนนี้เข้ามาดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มีชาวราศีธนูก็จะมีเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าดี ในเรื่องของการทำงานท่านจะทำงานอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านาย เป็นคนที่เรียกว่าใจดีรักใคร่ส่งเสริมเราในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะได้รับ คนที่เรียกว่ามีตำแหน่งเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนที่ มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินชาวราศีธนูจะไม่เดือดร้อนอีกต่อไปทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็ จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวาร จะมีลูกน้องอีกมากมายถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีธนูนั้นเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆก็จะมีเงินมีทองเข้ามาอีกมากมายถือว่าชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนกันยายนเป็นต้นไปนี้ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปการเงินก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับใช้สอยก็เรียกว่ามีไม่ขาดมือทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ชาวราศีธนูนั้นในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยชาวราศีธนูจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอีกครั้ง ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของเดือนกันยายนนี้มีทั้งสิ่งที่ดีมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงที่ท่านต้องระวังก็มี ในช่วงของวันที่13ของเดือนกันยายนนี้จะมีดาวพระเกศเข้าสู่ในราศีพฤษภชาวราศีธนูก็ควรจะต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจใครอย่าเชื่อใจใครในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีคนมาชักชวนให้ท่านไปร่วม ลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนก็อย่าไปเชื่อเขาถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้หรือว่า เราไม่เข้าใจในเรื่องของการงานที่เขามาชวน ถ้าหากว่าเราหลงกลหรือว่าหลงตัวเข้าไปก็จะเสียเงินเสียทองก็ว่าได้ท่านระมัดระวังเขาไว้สำหรับ ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันบางคนก็เข้ามาเพื่อ หวังผลประโยชน์ในตัวเราเพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังอย่าหูเบาให้ใจหนักหนักหูหนักไว้ ทำอะไรท่านตรึกตรองและใคร่ครวญให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปแต่ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัว เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนท่านจะทำเองทำ เรียกว่าจะค้าขายหรือว่าจะลงทุนอะไรก็ถือว่าดีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในช่วงของวันที่16จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์ อันนี้ชาวราศีธนูก็จะมีความโดดเด่นถ้าหากว่าท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินก็จะดีในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายทำอะไรมีคนคอยสนับสนุนท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูงานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่ดีๆทั้งนั้น คุ้มกับการเหน็ดเหนื่อยการลงทุนของท่าน ท่านเคยรอคอย สิ่งที่ท่านคาดหวังไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองจะมีเข้ามาท่านไม่ขาดสาย ในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการชาวราศีธนู ถือว่าดวงของท่านนั้นกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้ง ในช่วงนี้ท่านจะได้ดิบได้ดีมีคนสรรเสริญมีคนยกยอท่าน อีกมากมายท่านทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน ท่านจะได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกด้วย ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น จะพบกับความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินก็หาง่าย งานก็หาคล่องทำอะไรก็มีลูกน้องคอยดูแลท่านอยู่ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก เงินจะหาง่ายงานจะหาคล่องทำอะไรก็เป็นที่ต้องอกต้องใจของคนทั่วไป ทำอะไรก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านการงานส่วนรวมก็ถือว่าชาวราศีธนู ท่านก็ทำได้ท่านทำได้ดีอีกด้วยมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่จะมีเพื่อนจะมีลูกน้อง มีบริวารอีกมากมายคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำแล้วก็จะมีความสุขมีความสนุกสนาน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภ ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่าดี ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยานี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ ดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพและ พลานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นในท่านระมัดระวังโรคเก่าๆอาจจะมีเกิดขึ้นได้ความดันไขมันเบาหวาน หรือในเรื่องของโรคภูมิแพ้อันนี้ท่านระมัดระวังอาจจะต้องไปพบแพทย์พบหมอบ่อยครั้ง อันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับคนที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในช่วงนี้สิ่งดีๆก็มีเกิดขึ้นสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นมีทั้งดีมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้การเดินการเหินการไปเหนือไปใต้ไปทางไหน ถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราไปเหนือไปใต้ เดินไปก็ให้ท่านระวังของมีคมอาจจะมีการบาดหรือว่าอาจจะมีการทิ่มแทงได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราไปเกี่ยวกับงานสังคมหรือว่าไปกินเลี้ยงไปอะไรหรือไปสังสรรค์กันให้ท่านระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ อย่าอารมณ์ร้อนทำอะไรต้องใจเย็นๆไว้ถ้าหากว่าเราอารมณ์ร้อนหรือว่า พูดจาไม่ดีอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ในช่วงของกลางเดือนหรือว่าในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีการทำงานร่วมกันกับเพื่อนฝูงอีกอย่างหนึ่งให้ท่าน ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหรือในเรื่องของการงานที่ทำอาจจะไม่ค่อยลงตัวหรืออาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันในท่านระมัดระวังไว้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเรา ไม่ประมาทเราไม่ประมาทก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีโชคลาภก็จะมีในช่วงของปลายปลายเดือนให้ท่าน จงระมัดระวังในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่เราได้บอกไปนั้นอาจจะมีเกิดขึ้นก็เป็นไปได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนู ในเรื่องของการงานดีการเงินดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีแต่สิ่งดีๆมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเรา ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันในวันนี้ จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี